อ่ะสวัสดีครับ ผมนายแพทย์พูนทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้ขออภัยด้วยครับไลฟ์ใน Prism ไม่ได้มันมีปัญหาครับ ก็ดูรูปกันสดๆแล้วกันนะในทั้ง TikTok แล้วก็ใน YouTube แล้วกันนะ ก็วันนี้เป็นวิเคราะห์ผื่นผิวหนังนะครับ ตอนที่หน้า ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ก็ลองดูก่อนครับ ผื่นลักษณะคือนะครับเป็นปื้นนะครับนะแล้วก็มีสะเก็ดขุยๆปกคลุมนะครับ ด้านล่างของคอ ด้านบนของติดหนังศีรษะครับแล้วก็มีรอยหนาๆแดงๆตรงขอบด้านล่างนะครับ อันนี้จะวิเคราะห์ให้เห็นครับตรงผื่นตรงนี้เนี่ยลักษณะก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นสะเก็ดเงิน คนไข้เนี่ยเป็นทั้งตัวครับแล้วก็ได้รับการรักษาเป็นสะเก็ดเงินมานานครับ ทีนี้มาปรึกษาผมเนี่ยนะครับ มารักษาออนไลน์เนาะ ผมก็วินิจฉัยเป็นอย่างอื่นนะ เป็นเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับนะลักษณะทั้งทั้งที่เอ่อเป็นสะเก็ดเป็นขุยๆนะครับแล้วก็ที่เห็นขอบมันแดงๆอยู่นะเป็นการขยายของเชื้อมันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังชนิดหนึ่งที่มีผิวบอบบางจากสเตียรอยด์ทีนี้เนี่ยพอมีผิวบอบบางจากสเตียรอยด์แล้วเนี่ยการรักษาจะยากแล้วนะเพราะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการที่ต้องทำให้ภูมิต้านทานที่ผิวเนี่ยสูงขึ้นนะถ้าเกิดว่าทานยาอย่างเดียวครับ ไม่คุมอาหารไม่ปรับพฤติกรรมการกินการอยู่ไม่หายนะอันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับทีนี้เนี่ยพอรักษาไปแล้วเนี่ยครับผมก็จำไม่ได้นะว่ารักษานานแค่ไหนหรืออย่างไรนะครับแต่ปรากฏว่า ก็ยังไม่หายดีนะแต่ก็ผื่นก็ยุบลงครับให้เห็นแบบนี้ ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับตัวคนไข้เองด้วยนะครับว่าต้องปรับการกินการอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับต้องมีระเบียบวินัยมีความอดทนนะครับมั่นคงตั้งมั่นในการที่จะรับประทานยาแล้วก็ปรับพฤติกรรมการกินการอยู่ของคนไข้ ให้ดีนะครับเพราะว่าการหายของโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังเนี่ยหรือสะเก็ดเงินที่ว่านะแล้วแต่คนเนาะ จะหายจากตัวคนไข้เอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ไม่ได้เกี่ยวกับผมเท่าไหร่เลยผมมีส่วนในการหายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันดีขึ้นครับแล้วก็หายขาดจากโรคเนี่ยต้องให้ผมทดสอบก่อน ถ้าทดสอบแล้วผ่านนะถึงจะหยุดยาได้นะครับแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องปรับพฤติกรรมการกินการอยู่อะไรนะอันนี้ก็เป็นวิเคราะห์ผื่นผิวหนังฉบับสั้นๆแล้วกันนะครับในการที่เอ่อมันดูรูปใน Prism ไม่ได้เนาะก็ต้องโยกไปโยกมาแบบนี้นั่นเองครับ เอาละครับเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการหยุดไลฟ์นะครับเสาร์อาทิตย์เนาะตามปกตินะครับแล้วก็จะไปไลฟ์อีกทีนั่นก็คือวันจันทร์นะครับ วันจันทร์เนี่ยเกริ่นไว้หน่อยนะครับวันตอนสองทุ่มครึ่งนะครับจะเป็นเรื่องของ ลุงป้อมจะดูแลสุขภาพได้อย่างไร เห็นไหมครับวันนี้ก็มีออกข่าวแล้วก็เหมือนมีเอามือไปไถๆหัวนักข่าว เออนะครับ แล้วก็เดินก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะ แต่ก็ยังพูดยัง มีพลังเสียงได้เยอะขึ้นอยู่ครับ เราจะมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรนะครับ ที่จะทำให้คนสูงวัย แข็งแรงขึ้นครับ เดี๋ยวยังไงในทางแพทย์ผสมผสานที่หมอแผนปัจจุบันฟังแล้วไม่รู้เรื่อง <laughs> เออต้องพูดอย่างนี้จริงๆนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่หมอแผนปัจจุบันก็ไม่เข้าใจ นะบางคนบาง บางคนมาดูผมนะคุณหมอนะ มันดูคืออะไรของมัน อะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแพทย์นะครับของทั่วโลก นะมีทางการแพทย์ทั้งทางอายุรเวช โฮมิโอพาธีครับทางด้านแพทย์แผนไทยแผนจีน นะครับแผนปัจจุบัน มีไคโรแพคติกมีโฮมิโอพาธี โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยศาสตร์ความรู้เรื่องของการรักษาโรคนะมีสเต็มเซลล์มี พี อาร์ พี อะไรต่างๆนานาหลากหลายมากนะเพราะฉะนั้นการรักษาที่โรคของคนไข้เนี่ยที่จะทำให้ถึงจุดหมายเป้าหมายของการรักษาคือการหายของโรค มันก็ต้องเอามารวมๆกันครับแล้วก็เน้นในการปรับพฤติกรรมการกินการอยู่ด้วยนั่นเองครับคนไข้ต้องมีส่วนร่วมในการรักษานะจะเห็นได้ว่าโรคสมัยนี้ครับถ้ามันมีโรคที่เขารักษาไม่หายนะคุณหมอแผนปัจจุบันบอกไม่หายรักษาไม่ได้นะครับ นั่นแหละครับ คือโรคที่คนไข้ต้องรักษาตัวเองร่วมด้วย อ่าอันนี้แหละครับสำคัญตรงจุดนี้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นจะไปหาคุณหมอที่ไหนนะบอกอ๋อรักษาไม่ได้นะ ต้องให้คนไข้ช่วยในการรักษาตัวเองด้วยเนี่ยมีไหม มีคุณหมอที่ไหนบอกแบบนี้บ้างไหมครับ ถ้ามีนะผมฝากชื่นชมท่านด้วยแล้วกันนะเพราะไงอย่างยกตัวอย่างแล้วกันเอาง่ายๆก็คือเรื่องของเบาหวาน ให้ยาอย่างเดียวให้ยาก็ปรับตัวเลขขึ้นขึ้นลงลงเอาน้ำตาลขึ้นก็เพิ่มยา น้ำตาลลดก็ลดยา โอ้ฟังดูง่ายนะแต่ถ้าเกิดมันไม่หายครับทำยังไงก็ต้องให้คนไข้ในการปรับพฤติกรรมการกินการอยู่ร่วมด้วยนั่นเอง มันก็สามารถจะหายขาดได้นั่นเองนะครับ เอาละครับเดี๋ยวทักทายกันหน่อยเนาะ คุณ พี วี Mobile สวัสดีครับคุณ จุธารุตจุธารัตน์เนาะสวัสดีครับคุณเพียงพรสวัสดีครับคุณอุศนีเนาะสวัสดีครับคุณหมอถูกต้องค่ะขอให้เชื่อคุณหมอฉันยังหายค่ะ <laughs> เอาครับผมครับขอบคุณครับแหมมารีวิวด้วยเนาะ คุณจินนาสวัสดีครับ คุณกุ้งบอกว่ารูมาตอยด์คุณหมอบอกว่ากินยาตลอดชีวิตใช่ครับ นะคุณหมอแผนปัจจุบันบอกว่ารูมาตอยด์รักษาไม่หาย แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยครับว่าห้ามกินอาหารอะไร นะแต่ในทางการแพทย์ผสมผสานนะครับนะ โอ้เอาแพทย์แผนไทยก็ได้เอาเอาง่ายๆ บอกโอ้โหห้ามกินของแสลง ของหมักดองของแสลงหน่อไม้อาหารทะเลปลาร้าอะไรประมาณนี้ บางคนนะผมเคยดูคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะคุณหมอสูงวัยหน่อยผม ผมดอกเลาแล้วผมงอกแล้ว บอกว่าโอ้โห พูดมาประมาณสักเกือบห้านาที คือพูดมาแล้วเนี่ย ผมยังงงอยู่ เอ๊ะ จะกินอะไรได้วะ เออ ขนาดหมอเองนะครับ ฟังดูแล้วนะ เอ้ย ยังกินอะไรได้วะ แต่ว่าในคลิปที่ผมบอกไปเนี่ย บางทีผมก็ ก็มีบางส่วนนะ ที่ผมบอกไปว่า เออ กินอะไรได้ ส่วนใหญ่จะเป็นของที่คนไข้ไม่ชอบกิน <laughs> เออ มันจะยากตรงนี้แหละ นะ เพราะอะไรฮะ เพราะมันเคยกินคุ้นเคยมาก่อนมันสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ปีนะบางคน จะให้ฉันมาหยุดการกินของฉันเหรอ ฉันชอบที่จะกินแบบนี้ อะไรประมาณนี้ไง มันถึงไม่หายขาดครับนะ โรคเกี่ยวกับโรคแพ้ภูมิตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณหมอแผนปัจจุบันนะ เขาก็จะบอกว่ากินได้เลย เต็มที่นะ แต่ฉันมียากดภูมินะ ที่จะกดทั้งภูมิต้านทานดีและเลวนะ เพราะฉะนั้นภูมิต้านทานที่เลวเนี่ยนะ ในความรู้หรือว่าตามประสบการณ์ที่ผมบอกไปก็คือเป็นจากการกิน อดหลับอดนอนพักผ่อนน้อย เครียดกังวลหงุดหงิดฉุนเฉียววีนเหวี่ยงนะครับ หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ภูมิต้านทานต่ำนะ ภูมิต้านทานเลวมันก็สูงขึ้น มัน ถ้าเป็นรูมาตอยด์ก็ไปจับที่ข้อ มันก็จะทำให้อักเสบปวดข้อครับ ถ้ามาจับที่ผิวหนังทั่วร่างกายก็เป็นสะเก็ดเงินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้ภูมิต้านทานเลวมันลดลงไม่ยากครับ ก็ทำภูมิต้านทานให้แข็งแรง แล้วก็ลดการกินของแสลงของที่แพ้ ของที่หวานและของที่มีสารเคมีสารพิษโดยเฉพาะอาหารแปรรูปนั่นเองนะ ง่ายๆแค่นั้นเองนะครับนะ ในคลิปผมเก่าๆใน YouTube มีอยู่เยอะอยู่แล้วนะครับ ใครที่เป็นอยู่ก็ฝากรบกวนกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันครับนะ โดยเฉพาะคุณกุ้งเนาะ เอ่อ ป้าเบนนะ สวัสดีครับ บอกว่ากดตามที่คุณหมอบอกหายแล้วค่ะ โอ้ ปวดฟันนะ ดีแล้วครับ ต้องทำไงต่อไหมคะ ก็ถ้าเกิดปวดอีกก็กดอีกนะครับ <laughs> แต่ยังไงก็ไปบอกหมอฟันนะ บอกว่าเนี่ย หมอไม่รู้ไม่ได้ทำอะไรมาเนี่ย ก็เลยปรึกษาคุณหมอ อ่า คุณหมอที่รักษาผิวหนังอยู่นะ เขาแนะนำให้กดจุดฝังเข็มแล้วมันเบาขึ้นนะ ฝากไปบอกคุณหมอแต่แบบนี้แล้วกันนะ เผื่อเขาเอาความรู้แบบนี้ไปให้คนอื่นด้วยเหมือนกัน ในคนที่แพ้ยาเยอะๆครับ เอาบอกขอบคุณค่ะเนาะ เด็กป้าเบนเนาะ คุณเคอทากอนะ สวัสดีครับ วันนี้มาทันไลฟ์ครับผม ป้าเบนบอกว่าปวดฟันกดจุดตามที่หมอบอกไว้หายตอนนี้แปรงฟันได้แล้วครับ ยินดีด้วยนะครับ คุณออนนิชานะบอกว่าสวัสดีค่ะมาทันฟังไลฟ์ขอบคุณความรู้จากคุณหมอค่ะครับผมนะยินดีนะสำหรับใครนะครับที่ปวดฟันอยู่นะ <laughs> ไปดูไลฟ์สดเมื่อวานนี้ นะว่าเบญจมาศนะรักษาผิวหนังกับผมอยู่ปรากฏปวดฟัน นะไอ้ฟันฟันบนเนาะนะฮะ แล้วผมก็บอกวิธีการกดจุดฝังเข็ม ฟันล่างเหมือนกัน นะใครที่ปวดฟันอยู่หรือว่าอยากจะมีองค์ความรู้เผื่อว่าเอาไปใช้กับผู้อื่นแล้วมันได้ผลดีเนี่ยนะลองกลับย้อนกลับไปดูไลฟ์สดเมื่อวานแล้วกันครับ คุณโบนัสบอกว่าคุณหมอครับขอวิธีลดอาการปวดของโรค สะเก็ดเงินอ๋อไม่ยากครับ นะ ถ้าสะเก็ดเงินนะครับ ถ้าเป็นจริงนะ ก็งดของแสลงครับโอ้โหยุบไวทั้งผื่นทั้งอาการปวดนะแต่หนึ่งในนั้นที่ผมเจอก็คือของที่ชอบครับ หนึ่งในนั้นของที่ชอบก็คือของที่มีส่วนประกอบของนมวัว นะฮะผมถามคุณโบนัสเลยคุณชอบกินไหม นมวัวเนยชีสขนมเบเกอรี่ไมโลโอวัลตินช็อกโกแลตโกโก้ชาเขียวนมเปรี้ยวโยเกิร์ตคุกกี้พิซซ่าไส้กรอกชีส ชอบไหมครับ ถ้าชอบใช่เลย <laughs> นั่นแหละคือการสาเหตุนะครับ แล้วก็ต้องได้รับการ วินิจฉัยแล้วก็รักษาที่เหมาะสมนะ อ่าคุณกุ้งบอกว่าใช่ค่ะกินทุกอย่าง อืม โอเคครับผม อ้าวคุณโบนัสยังไม่ตอบผมนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ปวดข้อปวดกระดูกนะครับที่เป็นโรคสะเก็ดเงินหรือว่าผิวหนังอักเสบเรื้อรัง คงต้องงด นะครับงดการกินของแสลงที่ว่านั้นนะที่มีส่วนประกอบของนมวัวนะครับนะไม่งั้นจะมีปัญหานั่นเองครับ เอ่อคุณกุ้งบอกว่าตอนนี้หักดิบไม่ทานยาค่ะเพราะค่าการอักเสบสิบเอ็ดมาดูแลเรื่องอาหารการกินโดครับนะใจเด็ดนะจะได้นะครับ เพราะว่าสิทธิ์ในการ รักษาตัวเราก็คือตัวเราเอง นะสิทธิ์ในการกินยาก็คือสิทธิ์ในการรักษาสิทธิของผู้ป่วยนั่นเองในการที่จะหยุดยาหรือว่ากินยา แต่ถ้าเกิดว่าค่าการอักเสบประมาณเนี้ยแล้วอาการไม่ได้มากมายเออก็สามารถที่จะ เอ่อลดละเลิกยาได้ครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าจะให้ ลดละเลิกด้วยตัวเองนะ ไม่ไม่ได้เน้นแบบนั้นนะครับแต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดก็คือให้คุณหมอเขางดเองดีกว่านะแต่เฉพาะคนที่เป็นน้อยๆนะเพิ่งเริ่มเป็นหรือว่าเป็นไม่มากเท่านั้นครับเป็นสิทธิของผู้ป่วยที่จะหยุดนะครับไม่ใช่โอ้โหหยุดยาแล้วปวดทรมานนอนไม่ได้แล้วมันแล้วก็ไปหยุดยาเองอ่ะอันนี้ไม่สมควร โอ้ ก็เบนบอกว่าปวดฟันกดจุดตามที่บอก ไว้หายตอนนี้แปรงฟันได้แล้วอ๋อบอกแล้ว เอ่อคุณวีรนาเนาะสวัสดีครับคุณเค ออสทรากอ อ่านผิดป่ะถ้ารักษาหายแล้วสามารถกลับมากินอีกได้ไหมครับหรือต้องงดตลอดชีพอ๋อเมื่อกี้พูดแล้วนะครับก็คือถ้าผมทดสอบแล้วผ่านนะ หยุดยานะพอหยุดยาปุ๊บโอ้โหทำตัวได้ปกติเลย กินอะไรตามปกติได้เลยแต่ระลึกเสมอว่าของที่ผมห้าม มันคือทำให้คุณภูมิต้านทานต่ำลงนะแค่นั้นแหละ คุณออนิชาบอกว่าเคยเห็นคนที่เล็บมือเล็บเท้าดำมาเป็นสิบปี ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรรักษาไม่หายนี่ต้องตรวจครับนะบอกไม่ได้เนาะ ชีวิตเรียบง่ายสไตล์ป้าแมวนะบอกว่าสวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับนะ เออคุณกุ้งบอกขอบคุณคุณหมอมากๆมาฟังไลฟ์ได้ความรู้มากๆครับผมนะจริงๆมันมีไลฟ์สดแล้วก็ทำเป็นคลิปอยู่แล้วใน YouTube ครับเรื่องของโรคแพ้ภูมิตัวเองรูมาตอยด์ เอส แอล อี โรคพุ่มพวง ทำอย่างไรนะครับโดยที่ไม่ต้องรับประทานยา นะแล้วก็ลองปฏิบัติตัวกันดีบางคนหายไม่จำเป็นต้องมาหาผมเลยก็มีครับเอาละครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวยังไงเสาร์อาทิตย์จุดไลฟ์แล้วก็ไลฟ์อีกทีนึงก็คือนู่นเลยวันจันทร์ นะครับตอนสองทุ่มครึ่งนะครับเรื่องของลุงป้อมจะดูมีแนวทางวิธีการดูแลรักษาสุขภาพได้อย่างไรใครที่มีอาการเหมือนลุงป้อมแล้วกันนะ นะตัวชูๆจะจะว่าท่านหรือเปล่า เอาตามลักษณะท่าน อ่อนเพลียไม่มีแรงนะครับรู้สึกว่าเดินเหินไม่สะดวก อะไรแบบนี้ยกขายังยกแทบไม่ไหวอะไรประมาณ มันจะมีวิธีการแนวทางในการดูแลรักษาอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวก็จะคุยให้ฟังนะครับตอนสองทุ่มครึ่งนั่นเองครับในแนวทางการแพทย์ผสมผสาน นะไม่ใช่แผนปัจจุบันนะครับ นะผมบอกเนี่ยบอกก่อนนะ ไม่มีนิดเดียวเอางี้แล้วกันนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแผนอื่นๆนะครับที่เอามาผสมกัน คุณปุยฝ้ายว่าจะเป็นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบเรื้อรัง มานานทำยังไงถึงหายครับเป็นเป็นให้หายนี่ต้องมาตรวจครับนะ ไม่ว่าจะมาที่โรงพยาบาลหรือว่ามาที่มาปรึกษาออนไลน์ครับที่แอดมินเพจแพทย์พูนทวีนะ เอาละครับประมาณนี้นะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็กดเถอะนะใครที่ไม่อยากจะกดก็ไม่ต้องกดนะแต่ก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับ ฝาก ใครที่ดูผมอยู่แล้วเป็นโรคประจำตัวที่ไม่หายขาด ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ หายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทั่วทุกคนทุกท่านเถิดครับสาธุครับสวัสดีครับ เอ่อปรึกษาถามแอดมินเพจแพทย์พูนทวีนะครับใน เฟซบุ๊ก นะ คุณดวงใจมาเนาะสวัสดีครับ